สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกท่าน ช่องยายวันพาส่องเลขมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะคะ เจ้าได้เด็ดเจ้าได้แม่นเจ้าได้ว่าดังว่าเขาบ่อยยายวันสิเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ เอาของ ผีเสื้อเทวดาให้โชคค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาแล้วสองงวดซ้อนแล้วค่ะพี่น้อง เพื่อนๆเลขเพิ่นบ่หลายโตเลขเพิ่นห้าโต สำหรับงวดนี้ก็ต้องหยิบจับมาฝากให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะ นี่ค่ะงวดประจำวันที่1เดือน6ปี64นะคะ เลขให้มากกับ79 7 07 75 29 49เลข5ตัวค่ะ ไปเบิ่งเอาไปชมกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ เป็นแผ่นสีส้มๆนี่เด้อค่ะพี่น้อง ยายวันก็เห็นหลาย สองงวดแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้เอาเบิ่งเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็เลยต้องเอามาให้เบิ่งเพราะว่ามันเข้า แล้วก็บ่หลายหางบ่หลายตัว เอาสถิติย้อนหลังให้เบิ่งนำค่ะงวดที่ผ่านมา เขาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วนี่เขา79ตรงๆ งวดบางหนึ่งหันเขาบน งวดก่อนที่ผ่านมาเขาล่าง18นี่ค่ะงวดที่สองกับเขา18เขาตรงๆค่ะ เพิ่นให้เป็นทานบารมีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มา เฮาก็บอกต่อเพิ่นบ่ให้เก็บให้งำค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้บอกให้สร้างบารมีต่อไป ต่อไปเป็นของ เลข นุกนิกพารวยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะพี่น้องค่ะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดที่แล้วนี่เขา3ตัวนะคะ2ตัวก็เข้า วันนี้ก็เลยเอามาฝากให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้วันพาส่องเลขนำค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ